ข้อความที่กูชอบมากมึงบอกเขาว่าไม่เป็นไรครับคนเราทำผิดพลาดกันได้มึงเตือนสติเขาแล้วว่าสิ่งที่เขาทำแบบมันมันพลาดมันคือสิ่งที่ผิด
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้ววันนี้นัดไม่อยากเจอพี่แล้วใช่ปะนี่มึงยังกล้าถามเลยเหรอวะ
เนี่ยเขาถามผมอะแล้วผมก็แบบว่า <laughs> ให้ตายเถอะคุยกันมาประมาณสักสิบประโยคคือแบบว่าคือเหมือนแบบว่า พี่ปล่อยผมไปเถอะ <laughs> ผมพยายามทำใจอยู่ตอนนั้นผมคือแบบ
ไป ดิ
กูว่า
ว่าโอ้
พี
มันกูว่ามันชัดเจน
่
แล้วใช้คำใช้คำเดียวกับไอ้หมื่นเลยนะแบบไม่อยากเจอกันแล้วใช่ปะ
<laughs>
<laughs>
เออ
ไม่แต่แต่แต่พี่พี่บอกน่าจะเข้าใจแบบเดียวกันเขาเขาหว่านแหใช่ไหมพี่เขาแค่
ตั้งแต่ข้อความ
ใช่
โยนแบบโยนไปรัวๆ
อืมโยนก่อน
เออ
อ่า
เผื่อ
แบบโยนคือมันไม่รู้ไงโยนไปรอบสี่รอบห้าอาจจะกัดก็ได้รอบหนึ่งรอบสองไม่กัดอ่ะถ้ารอบห้ากัดมันก็อยู่กับกูต่อ
อ่า
ใช่
ก่อนแล้วนะที่ว่ากูจะไม่คุยกับมึงแล้วอะ
กู กูแบบเจ็บเจ็บทุกดอกอะคือแบบว่าเออกู นิ้วสั่นแบบ
โอ้โหนี่นี่ข้อความนี้ข้อความนี้คืออธิบายในสิ่งที่พูดได้เลยว่าแน่อย่ามาทำให้ใจลังเล
ผมบอกเขาว่า
เชี่ย
นี่เคยหมื่นพิมพ์เหรออย่ามาจี้จ้า
ไอ้หมื่นพิมพ์
โอ้
อย่ามาทำให้ใจลังเลไอ้สัตว์ กลับมาต้องได้ทำเพลงพี่เดี๋ยวให้ไอ้มือมันร้องอยู่คนเดียวเลยเดี๋ยวเราเล่นแบบเล่นมั่วๆพี่เล่นตีตีโนตีชิงเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่บิ๊กมาเป็นคน
<chuckles>
produce เพลงเหมือนเดิมอย่ามาทำให้ใจลังเล